สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม Young@Heart Show นะคะ คุณพ่อคุณแม่หลายคนเป็นห่วงลูกค่ะ โรคภัยไข้เจ็บที่จะเกิดขึ้นกับลูกนะคะ วันนี้จะชวนมาคุยเรื่องของ RSV หลายท่านบอกได้ยินบ่อย หลายท่านบอกว่าเคยเป็นไปแล้วสำหรับลูกของท่านนะคะ มันคืออะไรการรักษาดูแลป้องกันทำอย่างไรนะคะ วันนี้แขกรับเชิญของเราค่ะ แพทย์หญิงวรินทิพย์ มหาพสุธานนท์อายุรแพทย์โรคติดเชื้อจากโรงพยาบาลเวชธานีอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็เดี๋ยวได้ถามค่ะ RSV นี่คือเป็นโรคอะไรฮะ เป็นไวรัส เป็นแบคทีเรียหรืออะไรฮะ
จริงๆ RSV เป็นชื่อไวรัสค่ะเป็นไวรัสย่อมาจากrespiratory
อืม
syncytial virus ก็คือเป็นไวรัสชนิดหนึ่งที่จะเป็นการติดเชื้อทางเดินหายใจ RSV อ่ะเรามักจะพบในเด็ก
อือฮึ
เล็กๆอะค่ะมากกว่า แต่ว่าจริงๆก็ถามว่ามันพบในผู้ใหญ่ได้ไหมได้เหมือนกันค่ะ แต่อาการจะไม่ได้รุนแรงมากนะคะ
อ๋อ อือฮึ
แล้วก็ส่วนใหญ่ RSV เนี่ยจะเน้นหลักๆเลยก็คือมันจะลงไปที่หลอดลม มันก็เลยจะทำให้เหมือนหลอดลมเนี่ยมันจะตีบง่าย
ค่ะ
เวลาเป็นเนี่ยเด็กเด็กเล็กๆเนี่ยก็จะแบบมีอาการไอเยอะอาจจะเหนื่อยเสมหะเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ได้
เหมือนกับไอเวลามันลงที่หลอดลมคุณหมอบอกหลอดลมมันจะบวม
ใช่ๆจะ
ใช่ไหมไม่ใช่มันบีบตัวแค่แคบลงไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อมันบวม
ไม่ค่ะมันบวมมันก็อักเสบใช่
อ๋อทีนี้ถ้าเราพูดถึง RSV จริงๆมันก็เหมือนกับถ้าเราพูดเหมาๆก็คือเป็นหวัดนั่นแหละ
ใช่เหมือนเป็นหวัดใช่ค่ะ
ถูกไหมคะเหมือนเป็นหวัดแต่ว่าพอแยกประเภทไวรัส
ใช่ค่ะ
มันคือไวรัสที่ชื่อว่า RSV มักจะเกิดกับเด็กเล็ก
RSV ใช่ ใช่ค่ะ
อืมค่ะทีนี้คุณหมอบอกว่าอันตรายของมันน่ะมีมากแค่ไหนอะ
ก็คือมันจะชอบลงไปที่หลอดลมเนี่ยแหละค่ะก็เลยเป็นความรุนแรงของโรคที่มันจะทำให้
อือฮึ
เด็กเนี่ยหอบได้ง่ายกว่าแบบไวรัสอื่นๆทั่วๆไป
อืมลงถึงปอดได้ไหมคะ
ได้ค่ะก็ทำให้เป็นปอดอักเสบได้เหมือนกัน
โอ้ลง โอ้นะ
อืม
อาการของเด็กที่คุณหมอบอกว่ามักจะเด่นชัดที่คุณหมอคุณพ่อคุณแม่สังเกตเลยว่าเอ้ยหวัดอันนี้ไม่ธรรมดาแล้วเป็น RSV คืออาการยังไง
ก็คือจะไอเยอะแล้วก็ถ้ามันลงไปที่หลอดลมเนี่ยก็คือมันก็จะมีเสียงครืดคราดอย่างที่บอก
อือฮึ
เด็กก็คือจะดูเหมือนแบบหายใจเร็วดูเหนื่อยแล้วก็บางทีอาจจะมีบางคนถ้าเป็นเยอะมากๆเนี่ยอาจจะตัวเขียวอะไรอย่างเงี้ยได้เลยค่ะถ้าเกิดว่าเป็นตัวเล็กใช่เพราะว่าหายใจเหมือนเข้าไปไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะเขาหายใจ แล้วเสมหะจำเป็นต้องเขียวหรือไม่เขียวด้วยไหมคะ
ไม่จำเป็นค่ะจริงๆเสมหะมันสีอะไรก็ได้
สีอะไรก็ได้อือฮึ
ใช่ๆแต่ทำให้เสมหะเยอะแต่เสมหะจะเยอะ
อือฮึอือฮึ ถ้าหากว่าพาไปหาคุณหมอแล้วในการรักษาสำหรับเด็กๆคุณหมอจะรักษายังไงคะ
จริงๆก็คือเราสามารถตรวจได้ว่าเป็นไวรัสชนิดไหนเนาะถ้าเกิดว่าพาไปหาคุณหมอเนี่ยค่ะแล้วก็การรักษาจริงๆ RSV เนี่ยมันจะไม่ได้มียาที่จำเพาะกับไวรัสนี้ไม่ได้เหมือนพวกไข้หวัดใหญ่การรักษาจะเป็นการรักษาตามอาการนะ
อ๋อ ค่ะ โอ
ก็คือจะต้องพ่นยาคือส่วนใหญ่มันจะทำให้หลอดลมตีบเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีการพ่นยาน่าจะช่วยได้เยอะสุดเลยแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเด็กไอเยอะมากๆหรือว่ามีไข้อะไรเงี้ยก็จะเป็นรักษาตามอาการไป
้ อือฮึ อือฮึอือฮึการพ่นยามันคือเป็นยาอะไรคะ
ยาขยายหลอดลมเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ
เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นการพ่นแบบไม่ใช่เป็นพ่นเหมือนแบบกดๆเงี้ยค่ะต้องไปพ่นแบบเป็นละอองฝอย
อือฮึ มันแบบที่ครอบแล้วก็นั่ง
ใช่ก็เลยทำให้ต้องนอนโรงพยาบาล
เหมือนกับเขาไม่ได้ครอบกันแป๊บเดียวแล้วมันครอบกันนานเหรอ
ข้อประมาณ15นาทีค่ะครั้งหนึ่งแต่ว่ามันอาจจะต้องพ่นบ่อยเช่นอาจจะแบบทุก4ชั่วโมงทุก6ชั่วโมงหรือว่าเวลาที่แบบมีเสียงดังออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ๋อเพราะว่าจะทำให้เขานอนได้หายใจได้สะดวก
ใช่เพราะไม่งั้นก็จะหายใจเหนื่อยตลอดเวลา
แล้วส่วนใหญ่ที่คุณหมอพบเนี่ยเด็กๆเขาไปเจอไอ้โรคเหล่านี้กันเนี่ยยังไงฮะ
จริงๆก็คงก็คือไป ถ้าโตหน่อยก็เป็นจากโรงเรียนเนี่ยแหละค่ะเพราะว่ามันระบาดเนี่ยมันจะระบาดง่ายมากมันจะติดง่ายก็จะเป็นฝนต้นหนาวแบบนี้เหมือนกันก็คือไวรัสแพร่กระจายได้เยอะในช่วงนี้
มันมีฤดูไหมคะ อ๋อ อือฮึ ก็ไปติดจากโรงเรียนมา
ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าหากว่าลูกๆเริ่มมีอาการหวัดฟุดฟิตฟุดฟิตฟิตในเบื้องต้นก่อนแล้วคุณพ่อแม่เห็นอยู่ที่บ้าน
อืม
เราสามารถป้องกันไม่ให้มันแบบใหญ่โตลุกลามไปลงหลอดลมหรืออะไรเงี้ยได้ไหมคะคุณหมอ
จริงๆถ้ามันติดไปแล้วเนี่ยก็คือเดี๋ยวอาจจะต้องก็คือเราก็รักษาตามอาการเหมือนมันที่เราเห็นว่ามีอาการอะไรก็รักษาไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามันเริ่มเป็นเยอะๆอาจจะต้องรีบพาไปหาหมอไม่งั้นแบบอย่าปล่อยให้มันเป็นเยอะมากๆนะคะเพราะว่ามันอาจจะไม่อาจจะแบบช้าไปนิดหนึ่ง
อือฮึ อือฮึมันมีกลุ่มเสี่ยงเป็นพิเศษไหมคะ
กลุ่มเสี่ยงก็ยังเหมือนคล้ายๆเดิมก็คือเป็นเด็กเล็กมากๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ผู้ใหญ่ที่อายุเยอะมากๆก็อาจจะเสี่ยงได้เหมือนกัน
อืม เหมือนกับภูมิคุ้มกัน
ใช่ใช่ค่ะ
ต่ำ อือฮึค่ะทีนี้ถ้าหากว่าให้คุณหมอให้คำแนะนำป้องกันตัวเองยังไงแต่เด็กๆอาจจะป้องกันยากหน่อยแล้วไปเจอเพื่อนที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยอือฮึ
ใช่แต่ว่า ก็ต้องอย่าไปที่ที่แออัดมากๆอย่าไปใกล้ชิดคนป่วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้านั้นก็ใส่แมสไว้ค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็เนื่องจากว่ามันก็ยังไม่ได้มีแบบ ไม่ได้มียารักษาเฉพาะเนาะก็ถ้าสมมติว่ามีอาการอะไรที่แบบคิดว่าดูว่ามันจะรุนแรงเนี่ยก็อาจจะต้องรีบไปพบแพทย์
โอ้ ค่ะ
อือฮึ
ถ้าพูดถึงความรุนแรงของ RSV กับพวกไข้หวัดใหญ่หรือไข้หวัดทั่วไปอะถ้าคุณหมอเรียงลำดับอะที่มันรุนแรงอะยังไงคะ
จริงๆมันเหมือนคนละแบบค่ะไข้หวัดทั่วไปเนี่ยอันนี้ก็คือรุนแรงน้อยกว่าอยู่แล้วถ้าเป็นหวัดธรรมดาแต่ว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็ไข้หวัดใหญ่ก็จะ
คุณหมอ อือฮึ
ในผู้ใหญ่ก็อาจจะมีความรุนแรงคนอายุเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะอาจจะรุนแรงได้เหมือนกัน RSV ก็ในเด็กเล็กๆก็รุนแรง
อืม
ผู้ใหญ่บางคนที่แก่มากๆแล้วก็แบบมีโรคประจำตัวบางคนก็รุนแรงถึงขั้นแบบใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยก็ยังมี RSV
โอ้เพราะว่า ไม่มียาฆ่าเชื้อตัวนี้โดยตรงแค่
ใช่ใช่ค่ะ
พยายามทำให้ร่างกายประคับประคองตามอาการแล้วรอจนกว่าร่างกายจะแข็งแรงพอจะจัดการกับตัวเองขึ้นมาได้ให้แข็งแรงอีกครั้งหนึ่งเงี้ยเหรอคะ
ใช่ อืม ใช่ค่ะ
แสดงว่าเวลากันเป็นกันทีนึงก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะ
ใช่
recover ขึ้นมา
ใช่ค่ะ
มีเป็นแบบเป็นหลักยังไงฮะเป็นเดือนเลยหรือว่าเป็นอาทิตย์ที่คุณหมอต้องเจอ
บางคนก็อาจจะถึงเนื้อเป็นอาทิตย์หลักอาทิตย์
อย่างที่คุณหมอบอกไปค่ะส่วนใหญ่ RSV เนี่ยจะเกิดกับเด็กถูกไหมคะแต่พอเด็กป่วยปุ๊บคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ที่บ้านก็ต้องดูแลเหมือนกันซึ่งก็มีโอกาสติดจากลูก
ค่ะ อืม ใช่ ใช่ค่ะก็คือมันก็ติดผู้ใหญ่ก็ติดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีลูกที่เป็น
อือฮึ
RSV แล้วเนี่ยเราก็ต้องระวังตัวเองก็คืออาจจะต้องล้างมือใส่แมสคือคงห้ามใกล้ชิดคงอาจจะยากนิดนึง <laughs> เราก็อาจจะสังเกตอาการตัวเองว่าถ้าสมมติว่าแบบเริ่มแบบมีอาการเหมือนไอเยอะๆอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องมาตรวจ
อืม ค่ะ อือฮึค่ะอย่างนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเรื่องของหวัดบางตัวเนี่ยหรือโรคไข้อะไรอย่างเงี้ยบางอย่างเขาก็จะมีวัคซีนในการฉีดป้องกันเอาไว้ RSV มีไหมด้วยไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ มีค่ะ ตอนนี้ก็มีวัคซีนที่แนะนำให้ฉีดในกลุ่มเสี่ยง แล้วก็
อือฮึ
คนผู้ใหญ่ที่อายุเกิน 50 ปีขึ้นไปนะคะสามารถฉีดได้
อ๋อ
แล้วก็ลดความรุนแรงของโรคได้ค่ะป้องกันอัตราที่จะต้องนอนโรงพยาบาลได้
ค่ะ
80-90% เลย
อืมถ้าสมมุติฉีดแบบนี้เนี่ยลดความรุนแรงของโรคได้ถ้าเราเป็นหวัดตัวอื่นมันจะลดความรุนแรงของหวัดตัวอื่นๆอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะหรือว่าเฉพาะ
อืม
RSV
เฉพาะ RSV
อ๋อบ่งชี้เฉพาะตัวเอง
ใช่เพราะว่ามันเป็นวัคซีนที่เฉพาะ RSV โดยเฉพาะ
อืม ค่ะอายุ5
ค่ะ 50 ปีขึ้นไป
อ้าวแล้วเด็กๆอะคะคุณหมอ
เด็กๆ ตอนนี้คือเขาก็กำลังพัฒนาวัคซีนอยู่ น่าจะใกล้ใกล้มาแล้วค่ะ
อืมค่ะดูแลตัวเองไปก่อน
<chuckles> แต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่เราไม่เป็นมันปกติพวกนี้มันก็วนๆกันนะคะมันก็ติดติดวนๆกันถ้าสมมติว่าเราดูแลช่วยกันดูแลตัวเองมันก็จะติดกันยากๆหน่อย
RSV อ๋อ RSV ถ้าเป็นแล้วก็หายแล้วอ่ะจะมีภูมิต้านทานขึ้น
ช่วงหนึ่งค่ะแบบ
ช่วงหนึ่งเหมือนโควิด
ใช่ไม่เยอะใช่ค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้เห็นภาพชัดเจนนะคะเรื่องของ RSV ที่หลายคนถามกันเข้ามาค่ะว่าทำไมถึงมักจะเป็นกับเด็กเล็กๆมันก็จะเป็นเจ้าไวรัสชนิดหนึ่งที่บ่งชี้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเท่าที่ฟังจากคุณหมอพยายามดูแลตัวเองดูแลลูกๆหรือแม้กระทั่งผู้สูงวัยให้แข็งแรงอยู่เสมอภูมิต้านทานของเราจะได้แข็งแกร่งอยู่เสมอนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ